ทุกข์กายทุกข์ใจ ความทุกข์นี่มีอยู่สองอย่างเท่านั้นนะหนึ่งทุกข์กาย สองทุกข์ใจ ภาษาพระท่านก็เรียกว่ากายิกทุกข์คือทุกข์ทางกาย เจตสิกทุกข์ก็คือทุกข์ทางใจ คือทุกข์ในจิตใจ ทุกข์ทางกายอาจจะเกิดจากเจ็บไข้ได้ป่วย หรือเกิดจากความร้อนความหนาวที่เราต้องมาสัมผัสถูกต้อง ช่างตอนนี้ก็ อากาศร้อนจัดเราก็เป็นทุกข์กาย ถ้าปล่อยปละละเลยอาจจะถึงการป่วยไข้ ทีนี้ทั้งกายทั้งใจ ต้องระมัดระวังนะ หรือทุกข์กายเพราะ มีบาดแผล หรือถูก มีดถูกพร้าถูกอะไรมาบาดมาเฉือนหรือเดินเหยียบเดินสะดุด เพราะความไม่ระมัดระวัง ก็ทุกข์กายได้ ปวดหัวก็ทุกข์กายได้มันร้อนจัดนี่นะระวังด้วย ทีนี้ทุกข์ใจพอทุกข์กายแล้วจะส่งไปถึงทุกข์ใจ แต่ทุกข์ใจเนี่ยคิดหนัก กระวนกระวายใจ เกิดจากความโศกเศร้าเสียใจ ความแห้งใจความอึดอัดใจ ความพลัดพรากก็ทุกข์ใจ ความประสบกับสิ่งที่ไม่ต้องการก็ทุกข์ใจ ทุกข์สารพัดทุกข์นะ เพราะฉะนั้นเรื่องทุกข์มันก็มีสองอย่างนี้แหละ ทุกข์กาย บำบัดได้ด้วย ยาด้วยเภสัชต่างๆเราก็ต้องระมัดระวังไว้นะ อย่าให้ทุกข์ก็ดี แต่ทุกข์ใจเนี่ย ยาบำบัดหาได้ยากนะ ต้องใช้ธรรมะ มาบำบัด เจริญภาวนาก็ดี กรรมฐาน อย่างน้อยก็นั่ง หาความสงบให้แก่ชีวิตจิตใจบ้าง หามุมสงบ ร่มไม้ชายคาหรือในบ้านตรงไหนก็แล้วแต่ นั่งภาวนาถึง พุทโธพุทโธก็ได้ธัมโมธัมโมก็ได้นั่งสวดอิติปิโสก็ได้ให้จิตสงบ ก็จะพบกับความสุขใจขึ้นมาบ้าง ถ้าได้เห็นอรรถเห็นธรรมก็จะสุขยิ่งขึ้นนะเพราะนั้นต้องหาความสุขใจให้ได้ ชีวิต จะมีชีวิตชีวาขึ้นนะ ว่าสวัสดี